สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องจันทราเทรด ในวิดีโอนี้เราจะมาอธิบายการใช้งานเส้นเทรนด์ไลน์และอินดิเคเตอร์เพิ่มเติม ซึ่งจะช่วยให้คุณเข้าใจแนวโน้ม และตัดสินใจจุดเข้าและจุดออกได้แม่นยำยิ่งขึ้นครับ พร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลยครับ ข้อที่ 1 พื้นฐานของเส้นเทรนด์ไลน์ เส้นเทรนด์ไลน์ Trend Line คือเส้นที่ช่วยแสดงแนวโน้มของราคาทั้งในขาขึ้น และขาลงมี 2 ประเภทหลัก 1. เส้นแนวโน้มขาขึ้น Uptrend Line เส้นที่เชื่อมจุดต่ำสุดและราคายกตัวขึ้น 2. เส้นแนวโน้มขาลง Downtrend Line เส้นที่เชื่อมจุดสูงสุดและราคาลดลง วิธีการวาด 1. เชื่อมจุดสูงสุดหรือต่ำสุด เลือกจุดที่เด่นชัด 2. ต้องมีอย่างน้อย 2 จุด การวาดเส้นเทรนด์ไลน์ต้องใช้จุดอย่างน้อย 2 จุด 3. ปรับแต่งเส้นเมื่อมีจุดสูงสุดหรือต่ำสุดใหม่ให้ปรับเส้นตาม ข้อที่ 2 การใช้งานเส้นเทรนด์ไลน์ใช้เป็นแนวรับและแนวต้าน เส้นแนวโน้มขาขึ้นมักทำหน้าที่เป็นแนวรับ Support โดยราคามักจะดีดตัวขึ้นเมื่อแตะเส้นนี้ ในทางกลับกันเส้นแนวโน้มขาลงมักทำหน้าที่เป็นแนวต้าน Resistance การยืนยันการทะลุแนวเส้น Breakout หากราคาทะลุเส้นเทรนด์ไลน์ขึ้นหรือลง อาจบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแนวโน้ม ซึ่งสามารถใช้เป็นสัญญาณในการเข้าเทรดหรือ ออกเทรดได้ ข้อที่ 3 อินดิเคเตอร์เพิ่มเติม อินดิเคเตอร์ที่ใช้ร่วมกับเส้นเทรนด์ไลน์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ 1. ADX Directional Index อินดิเคเตอร์ที่วัดความแข็งแกร่งของแนวโน้ม ADX มากกว่า 20 แนวโน้มชัดเจน ADX น้อยกว่า 20 ตลาดอยู่ในช่วง 2. Parabolic SAR Stop and Reverse แสดงทิศทางของแนวโน้มและจุดเข้าเทรด จุดอยู่ใต้ราคาแนวโน้มขาขึ้น จุดอยู่เหนือราคาแนวโน้มขาลง 3. Fibonacci Retracement Fibonacci Retracement ใช้เพื่อวัดจุดปรับฐานของแนวโน้ม ระดับที่สำคัญ 38.2% 50% 61.8% วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพื้นฐานของเส้นเทรนด์ไลน์การใช้งาน และอินดิเคเตอร์เพิ่มเติมกันไปแล้ว ครั้งหน้าเราจะมาพูดถึงกลยุทธ์เพิ่มเติม และวิธีดูการกลับตัวของแนวโน้มครับ อย่าลืมกดติดตามช่องและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ